Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย ชีวิตขับเคลื่อนด้วยพลังรัก แมกโนเลียคุยกับเพื่อนชายวัยแกร่งคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เขาพักเรื่องรักไว้สักพักใหญ่ๆแล้ว จนเมื่อไม่นานมานี้หัวใจเขากลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าพอให้อยากมีชีวิตอยู่ เราจึงแซวไปว่าอย่าใช้เวลาศึกษานาน เพราะเวลาของพวกเรามีจำกัด ไม่ต้องคิดซับซ้อนมาก รักชอบก็เปิดเผยไปเลย บทเรียนก็มีแล้ว เราย่อมรู้ดีว่าความปรารถนาของหัวใจคืออะไร เขาแบ่งปันแง่คิดเรื่องชีวิตคู่ให้คนโสดอย่างเราฟัง ถ้าอยู่ด้วยกันไม่มีความสุขทั้งคู่ก็อย่าไปทน ชีวิตเราทั้งชีวิตจะไปทนอยู่กับความทุกข์ทำไม แม้จะอยู่ด้วยกันเพราะลูก แต่ตัวเองไม่มีความสุขก็ไม่จำเป็นต้องทนโดยการอ้างอยู่เพื่อลูก เรื่องนี้เราก็เห็นด้วย ลูกควรเติบโตด้วยการมองเห็นความสุขของพ่อกับแม่ โดยไม่จำเป็นจะต้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเสมอไป สักวันหนึ่งเด็กจะสัมผัสได้เองว่าคนที่อยู่ตรงหน้ามีความสุขจริงหรือไม่ ฉะนั้นหากใครที่มีความรัก ไม่ว่าเพิ่งเริ่มต้นหรือผ่านมานานแล้ว แต่ทำให้หัวใจของคุณยังเต้นอยู่ ก็ขอให้พลังรักเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต แม้วันนี้จะยังเป็นเพียงคนคุยที่ยังไม่ใช่คู่ชีวิตก็ตาม แต่พลังรักนั้นจะทำให้คุณอยากมีชีวิตอยู่ เพื่อจะรอวันที่ใช่มาถึง